เราภูมิใจการบินไทยของเรา
ค่ะกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะมาทำความรู้จักกับเว็บไซต์เว็บหนึ่งค่ะ ที่เป็นเว็บไซต์ใหม่นะคะของนักปีนเขาชาวอิตาลีค่ะ
ครับ
ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อต้องการอยากจะเปิดโลกทัศน์ให้กับทุกคนเลย ที่ใฝ่ฝันนะคะอยากจะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่อยู่ห่างไกลแต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสเดินทางไปด้วยตัวเองสักทีค่ะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ ทีมสำรวจที่ว่านี้นะครับเขาคุยนะครับว่าเขาเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวแล้วก็สำรวจไปในพื้นที่หรือว่าดินแดนที่ละเอียดยิบเลยละเอียดยิ่งกว่ารถของที่เรียกว่า
ค่ะ
Google Street อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาใช้วิธีเดินเท้านั่นเองนะครับ
อืม
เราก็จะไปชมกันนะครับว่าเว็บไซต์นี้มีบริการอะไรบ้าง เชิญครับ
บนโลกนี้ค่ะยังมีสถานที่สวยงามตามธรรมชาติให้ค้นหาอีกมากเลย และสถานที่บางแห่งค่ะอาจจะหลบซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ ก็เลยไม่เป็นที่รู้จักโดยทั่วกัน
อืมครับ
แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งยินดีที่จะเข้าไปสำรวจพื้นที่ใหม่ๆ พร้อมทั้งเก็บข้อมูลเพื่อนำมาแบ่งปันให้กับผู้ที่สนใจผ่านเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เทรลมีอัพ ดอท คอม ค่ะที่จะนำเสนอเส้นทางการเดินทางซึ่งเขาบอกว่าต่างจากบริการของ
อืมครับ
Google Street เพราะแทนที่จะเป็นเส้นทางการเดินทางของรถนะคะ กลับเป็นเส้นทางเดินเท้า คือจะเป็นถนนสายที่อยู่ห่างไกลจากถนนสายหลักค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ
อืม อืม ครับ คุณฟาบิโอ แซฟฟานินีนะครับ แกเป็นนักธรณีวิทยาทางทะเล รวมถึงเป็นนักปีนเขาด้วยนะครับ เป็นชาวอิตาลี เป็นผู้ริเริ่มเว็บไซต์นี้อธิบายว่าเขาต้องการให้บริการข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ที่เข้าถึงได้ด้วยการเดินเท้าเท่านั้นนะครับซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักผจญภัยที่ชอบไต่เขาแล้วก็เดิน
อืม
La prima cosa che uno trova nella
ป่าอย่างที่ตัวเขาเองชอบนะครับ โดยมี
ค่ะ
home page è la possibilità di entrare direttamente lungo il sentiero, quindi si clicca sulla faccetta e automaticamente si è proiettato all'interno del sentiero.
การถ่ายภาพพาโนรา มานะครับมาเสนอ เส้นทางแบบต่างๆ ซึ่งจุดเริ่มต้นของบริการนี้มา จากการท่อง เที่ยวในทวีปอเมริกาใต้ของ เขาแล้วก็แฟนสาวนะครับ
Ad esempio qua siamo a Yosemite,
ที่ทั้ง คู่เนี่ยตั้ง
qui sulla sinistra c'è la possibilità di seguire il percorso
กล้องถ่ายภาพตลอดเส้นทาง เพื่อแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนๆจนหลายคนเนี่ย
e si può anche passare direttamente a una panoramica
ก็เสนอแนะนะครับให้เขาเนี่ยทำเป็นธุรกิจซะเลยนะครับ
อืม
Tutte le parti,
ค่ะมาดูจุดเด่นของบริการบนเว็บไซต์นี้กัน ค่ะ
vedere il paesaggio
คือผู้ที่เข้าชมนะคะสามารถที่จะเลือกพื้นที่ต่างๆ แล้วก็
di un mese di settembre passato in
เข้าไปดูได้ เลยแล้วเขาบอกว่ามุม
อืมครับ
parti più belle del mondo.
มองเนี่ยคือดูได้ทุกอย่างนะคะ เพียงแค่
ครับ
คลิกลูกศรบนภาพเท่านั้น ราวกับเป็นแผนที่ส่วนตัวอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ซึ่งนอกจากแสดงภาพถ่ายอย่างละเอียดแล้ว
อืม
ยังมีวิดีโอคลิป มีเสียงต่างๆ แล้วก็มีข้อมูลที่เป็น text คือ อธิบายเกี่ยวกับรายละเอียดเส้นทางละเอียดยิบเลยเพื่อให้ศึกษากันด้วยค่ะ
อืม ครับ
ก็เรียกได้ว่าถูกใจนักสำรวจแน่นอน และนับตั้งแต่เริ่มให้บริการมาค่ะ
ครับ
ก็มีนักปีนเขานักไต่เขาจำนวนมากเลย อาสาสมัครอยากจะมาเป็นผู้บุกเบิกเส้นทางใหม่ๆแม้แต่พื้นที่ห่างไกลนะคะ
อืมครับ
ก็ยังมีอาสาสมัครเป็นจำนวนมากด้วยค่ะ
อืมครับเว็บไซต์ที่ว่านี้ถือว่าเป็นโครงการที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะครับทั้งเรื่องผู้ร่วมทีมสำรวจและก็เงินทุนที่ชาวอิตาลีเนี่ยร่วมกันบริจาคเงินเป็นเงินสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะบริษัทท่องเที่ยวที่เชื่อว่าบริการทางเว็บไซต์แบบนี้เนี่ยจะเป็นตัวดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วโลกอยากเข้ามาท่องเที่ยวในดินแดนต่างๆของประเทศอิตาลีมากขึ้นนะครับนอกจากนี้
อืม อืม ค่ะ
Trail Me Up นะครับยังทำงานร่วม กับสมาคมเทือก
In questo caso eh, siamo praticamente all'interno di un'area forestale eh, proiettati all'interno
เขาแอลป์ในอิตาลีในการสำรวจภูเขาในประเทศพร้อมกับเขียนแผนที่นะครับซึ่ง แต่เดิมเนี่ยเป็นหน้าที่ของสถาบันภูมิศาสตร์ของกองกำลัง
di un sito eh, diversi nel sud dell'Etiopia.
ทหารครับของ
Quindi noi siamo
อืม
กองทัพเขานั่นแหละครับ
entrati nel nostro zainetto e una volta che abbiamo caricato eh, tutto il materiale,
ที่ใช้เทคโนโลยีอันทัน สมัยในการสำรวจพื้นที่เท่านั้น เองนะครับ
all'interno del sito c'è la possibilità di fare un tour all'interno di questo villaggio
ค่ะ ทั้งนี้นะคะ คุณโรเบโตเบอร์นา ดีค่ะเป็นประธานสมาคมเทือกเขา แอลป์ในอิตาลีเขาบอกว่าบริการของ
dove, come vedete, ci sono delle zone interessanti.
เว็บไซต์นี้น่า
Cliccando su
ครับ
สนใจค่ะ
una di queste si riesce
แต่ว่านักไต่เขาทั้ง หลายเนี่ยคงไม่สามารถ
a ottenere delle informazioni su come vivono ad esempio queste donne o questi
พึ่งพาข้อมูล จากที่ นี่ได้เพียงแหล่งเดียวเพื่อ
อืม
ที่จะเดินทางข้าม
bimbi, le loro piante labiali, le loro abitudini.
ผ่านภูเขาที่อันตรายทั้งหลาย จึงอยากฝากนักผจญภัยเอาไว้ด้วยค่ะว่า
ครับ
ถ้าหากจะต้องการเดินทางไปที่ไหนก็ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม และที่สำคัญค่ะยังต้องพกพาอุปกรณ์ที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ เครื่องวัดความสูงของ
อืม
ระดับตั้งแต่น้ำทะเลขึ้นมา
ครับ
รวมถึงต้องพกแผนที่แบบดั้งเดิมอยู่ด้วยค่ะ เนื่องจากว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าการบริการออนไลน์แบบนี้
อืม
คือถ้า เกิดผิดพลาดขึ้น
Siamo subito fuori terra, c'è
มาจะยิ่งเป็นอันตรายไป
อืม
l'interruto che
ใหญ่ค่ะ
ใช่ครับส่วนใครที่อยากจะชม
lungo tutta la cresta
ภาพสวยๆทางเว็บไซต์นะครับ
fino a quella Bifrone.
ก็สามารถเข้าไปใช้บริการได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ซึ่งตอนนี้ทีมสำรวจเนี่ยได้เก็บข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติหลายสิบแห่งทั่วโลกไว้แล้วนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติโยเซมิติในสหรัฐอเมริกา หมู่บ้านชนเผ่ามูซีนะครับในเอธิโอเปีย แล้วก็แถบคาปาโดเซียในประเทศตุรกีด้วย ครับ
Sì, è vero che c'è la
อืม
ค่ะ
crisi, eh,
คือพูด ถึงก็ต้องบอกว่าภาพที่เขาให้บริการในเว็บไซต์นะคะคือเหมือนจริงมากๆเลย
ครับ
คือเหมือนมุมมองสามมิติอะไรแบบนี้คงเหมาะสำหรับใครที่อยากไปท่องเที่ยวแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ไปจริงๆค่ะ
อืมครับผม ใช่ครับแต่ต้องเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับว่าแผนที่ที่เขากำกำกับไว้บนเว็บไซต์นี้นะครับบางทีก็เกิดข้อผิดพลาดได้ซึ่งที่ผ่านมาอย่าง
อืม ค่ะ อืม
Google Maps หรือว่าเอ่อ iMap เนี่ย
อืมใช่ค่ะ
ก็เคยเกิดข้อผิดพลาดมาแล้วอย่างนักท่องเที่ยวในออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
วิ่งเนี่ยตามตามแผนที่เลยแต่ปรากฏว่าหลงเข้าไปกลาง
อา
Outback กลางทะเลทรายเลยเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
ครับผมเอาละครับพักกันอีกสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ